บ้าไปแล้ว เอาจริงเหรอทำไมถึงมีสัตว์ประหลาดแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยล่ะ ทำไมของแบบนี้ถึงมีตัวตนอยู่บนโลกได้ล้อกันเล่นเหรอเฟรอไมรู้สึกถึงความยินดีที่เอ่อล้นออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจ ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของเขาจนถึงตอนนี้แทบจะไม่เคยพบกับช่วงเวลาของความตื่นเต้นและเปล่งประกายเลยละมั้ง เขาต้องสู้กับศัตรูแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าและโดนจัดการลงแบบเดิมอยู่ร่ำไป เขาคิดว่าการต่อสู้พวกนั้นช่างไร้ความหมาย แต่ทันใดนั้นกลับมีศัตรูที่ไม่รู้จักปรากฏตัวขึ้น สัญชาตญาณเตือนดังก้องอยู่ในหัว ความโกรธเกรี้ยวที่สั่งให้ทำลายศัตรูตรงหน้า ทุกอย่างได้มอบแสงสว่างในชีวิตให้เขา คำว่าสัตว์ประหลาดนี่ไม่ใช่คำที่ควรจะใช้กับสุภาพสตรีเลยนะคะ ไม่ละเจ้ามันสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดตัวจริงเลย ถ้อยคำของเฟรอไมเป็นที่เข้าใจได้ ร่างกายของอิสลาใหญ่เกินขนาดปกติของแมลง และเรี่ยวแรงทางกายภาพเองก็ไม่ธรรมดา เพิ่มเติมคือโดยปกติแล้วเธอมักจะทำตัวเป็นกุลสตรี แต่เธอก็ยังเป็นฮีโร่และไม่มีทางที่เธอจะไม่ชอบการต่อสู้ เธอคือสัตว์ประหลาดตัวจริงและเธอถูกผลักดันด้วยความยินดีที่ได้ต่อสู้เพื่ออาณาจักรและราชาของเธอ อย่างไรก็ตามเฟรอไมเองควรถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดเช่นกัน ร่างกายของเขาปลดปล่อยเปลวไฟออกมาตลอดเวลา เล่ห์เหลี่ยมของเขาราวกับเขี้ยวพิษที่คอยกัดกินศัตรู ในโลกของเรฟเควสมีหลายอาณาจักรที่ถูกปีศาจตนนี้ทำลาย และผู้กล้าเองก็ถูกบังคับให้เสียสละครั้งใหญ่เพื่อเอาชนะสัตว์ประหลาดตนนี้ ที่จริงมีผู้เล่นหลายคนที่ไม่ชอบตัวละครตัวนี้ ตรงข้ามกับรูปร่างซูบผอมของเขาความบ้าคลั่งและโหดเหี้ยมที่อยู่ภายในคือสัตว์ประหลาดดีๆนี่เอง เรียกสุภาพสตรีว่าสัตว์ประหลาดแบบนี้มันไม่ดีเลยนะคะโอ้จริงสิเดี๋ยวฉันจะปิดปากที่น่ารังเกียจนั่นให้เอง ถ้าจัดการกับปากพวกนั้นแล้วคงจะได้ยินเสียงที่ไพเราะขึ้นกว่าเดิมแน่เลยค่ะว่าไหม พลังถูกระเบิดออกมาส่งผลให้ต้นไม้ใหญ่ถูกทำลายลงราวกับเป็นเพียงกิ่งไม้เล็กๆ เปลวเพลิงที่พวยพุ่งออกมาจากอีกฝั่งลอยขึ้นสูงราวกับมังกรขนาดยักษ์ โอ้เจ้านี่ช่างไร้ความอดทนยิ่งนัก ถ้าอยากให้มันจบเร็วขนาดนั้นข้าจะจัดการให้เองโดยการเผาเจ้าให้เป็นเถ้าถ่านยังไงล่ะ การต่อสู้ดำเนินต่อไป ความเสียหายได้กระจายออกไปทั่วพื้นที่ ต้นไม้ลุกเป็นไฟ แมลงเด็กจำนวนมากต่างฟักออกจากไข่ และพุ่งเข้าใส่เฟรอไมราวกับตั้งใจจะช่วยราชินีของพวกมัน เฟรอไมโบกมือเบาๆเพื่อเผาผลาญทุกสิ่งด้วยเปลวเพลิงอันรุนแรง ใบหน้าของเขายิ้มออกมาด้วยความยินดี คู555ใช้ลูกน้องอยู่ฝ่ายเดียวนี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ เฟรอไมอัญเชิญปีศาจออกมา สุนัขที่พ่นไฟออกมาจากปาก ขุนฟางลุกไหม้และเต้นท่าทางแปลกๆ ออกผิวแดงฉานพร้อมด้วยหอกที่มีไฟลุกโชน มอนสเตอร์หลากชนิดผุดออกมาจากความว่างเปล่า และตั้งขบวนเพื่อคุ้มกันเขา แต่ทันใดนั้นพวกมันก็ขยับตัวออกห่างจากเฟรอไมราวกับโดนอะไรบางอย่างกระแทก ชิข้าจะจัดการมันเอง พวกแกไปจัดการแมลงพวกนั้น จะใช้เวทไฟหรืออะไรก็ได้ข้าไม่สนแค่ทำลายทุกๆอย่างทิ้งซะ เด็กๆที่น่ารักของฉันไปจัดการกับปีศาจพวกนั้นได้เลยค่ะ เพิ่มจำนวนและจัดการกับพวกมันซะ เหล่ามอนสเตอร์ผู้ติดตามต่างก็เข้าห้ำหั่นกัน และดินแดนต้องสาปก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว เสียงขององค์การทำลายล้างดังก้องไปทั่ว พื้นที่บริเวณนั้นต่างกลายเป็นที่ราบใจกลางป่า ทำให้ไม่ค่อยน่าดูชมนัก ต้นไม้ต่างถูกโค่นและเผาทำลายผืนดินกลายเป็นหลุมด้วยแรงระเบิดทั่วบริเวณ บริเวณนี้ต่างเต็มไปด้วยกลิ่นของเลือดและแมลงเด็กที่ถูกเผาเสียงกรีดร้องก่อนตายของปีศาจได้ยินไปทั่วแสงแวววับของเหรียญทองช่างสวยงาม ถึงอย่างนั้นก็เถอะการอัญเชิญแบบไม่เสียอะไรเลยนี่มันน่าอิจฉาจริงๆเลยนะ ข้าไม่รู้หรอกนะพวกที่ไร้ความสามารถนั่นแหละผิดพวกอ่อนแอและไร้ความสามารถควรตายไปซะมีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะรอดและได้ครอบครองโลกว่าไหม อิสระเห็นด้วยกับคำพูดนั้นโลกใบนี้ช่างโหดร้าย ไม่มีความเกรงใจหรือประนีใดๆทั้งสิ้นมีแต่เพียงผู้แย่งชิงและผู้ที่ถูกแย่ง โลกที่ถูกปกคลุมด้วยความรุนแรงไร้ซึ่งกฎของผู้อ่อนแอ ทั้งอิสลาและเฟรอไมต่างก็มาจากโลกแบบนั้นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเหตุผลเดียวก็คือผู้แพ้นั้นอ่อนแอกว่า อย่างไรก็ตามมันยังทำให้เกิดเหตุการณ์มากมายมันไม่มีอะไรสะดวกสบายอย่างการอัญเชิญไร้ขีดจำกัดอะไรแบบนั้น อุ้ยแหมดูเหมือนกฎของคุณเองก็ค่อนข้างยุ่งยากสินะคะ อัญญประกาศคู่จุดๆคุกมันมีสิ่งที่เสียเปรียบอยู่เสมอใน Brave Quest จำนวนของมอนสเตอร์ที่สามารถอัญเชิญได้ระหว่างการต่อสู้นั้นมีจำกัด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมันไม่มีสถานการณ์ตะลุมบอลอะไรแบบนั้นคุณต้องตัดสินใจว่าจะให้ใครออกไปสู้ และข้อจำกัดนั้นจะไม่คลายออกจนกว่าจะจบการต่อสู้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาก่อนหน้านี้ถึงถอยออกไปจากเฟรอไม เพราะพวกมันมีจำนวนเกินกำหนดจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้กับอิสลา ถึงพวกมันจะถูกอัญเชิญได้ไม่จำกัดจำนวนแต่มันก็เป็นจุดตายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของไมนอกรา แน่นอนตัวเฟรอไมเองก็ไม่สามารถหลุดพ้นข้อจำกัดนี้ได้เช่นกัน กล่าวเพิ่มเติมคือเขาไม่ได้รับอนุญาตให้หนีเนื่องจากมีสถานะเป็นบอสมอนสเตอร์ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการต่อสู้กับอิสลาจะต้องดำเนินต่อไปจนกว่าจะได้ผลสรุป ในทางตรงกันข้ามอิสลาสามารถเลือกต่อสู้ได้อย่างอิสระตัวละครของ Eternal Nation มักจะต่อสู้กันเป็นกองทัพเสมอพวกเขาไม่มีข้อจำกัดแบบตัวละครของ Brave Quest ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคำอธิบายการต่อสู้ของพวกเขานั้นไม่ได้บ่งบอกไว้ชัดเจน นั่นคือเหตุผลที่คุณมาก่อกวนฉันแบบนี้สินะคะชิบัดซบตอนนี้แมลงเด็กจำนวนมากได้พุ่งใส่เฟรอไมและบดบังทัศนวิสัยของเขา อิสลาอาศัยจังหวะนั้นเข้าไปแทรกระหว่างการต่อสู้ของแมลงเด็กกับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาเธอจับตัวมอนสเตอร์พวกนั้นด้วยแขนที่สองและแทงมันด้วยเข็มพิษที่งอกออกมาจากก้น มอนสเตอร์ตัวชักกระตุกดวงตากลอกไปมาอย่างผิดปกติและกลายเป็นสีแดงเข้ม ฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันอะไรนะนั่นคือวิธีที่เจ้าวางไข่ใส่คู่นอนอย่างนั้นหรือ ถึงจะไม่สำคัญว่าอีกฝ่ายเป็นใครก็เถอะแต่ถึงจะสับดนขนาดไหนก็ควรมีขีดจำกัดซะบ้างสิ เฟรอไมทำการเย้ยหยันศัตรูของเขาเขาตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายมีความสามารถในการผลิตกองทัพออกมาอย่างไร้ขีดจำกัด ถ้าเขาอัญเชิญลูกน้องออกมาคู่ต่อสู้ก็จะอาศัยช่องว่างเพื่อจับกุมและวางไข่ปรสิตลงไปเพื่อให้กำเนิดแมลงตัวอื่นๆมันเหมือนกับเขากำลังช่วยศัตรูของตัวเองอยู่แม้ว่าเขาจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Brave Quest ออกมาได้แต่มันก็มีขีดจำกัดอยู่ เวทไฟที่เขาปล่อยออกมาก็ใช้มานาเช่นกัน เขาเป็นบอสมอนสเตอร์ปกติแล้วมานาของเขาจะไม่ค่อยลดลงมากนักแต่ว่า ถ้าการต่อสู้ยืดออกไปนานกว่านี้เงื่อนไขพวกนั้นอาจจะพังลงได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นการยากที่จะหยุดอัญเชิญมอนสเตอร์เช่นกัน สมดุลขององค์การต่อสู้ตอนนี้เอ็นเอียงไปทางอิสลาเพราะฝูงแมลงที่พุ่งใส่เขามันสร้างปัญหาให้เขาเล็กน้อยถึงพวกมันจะเป็นแค่แมลงตัวเล็กๆก็ตาม ดังนั้นมันจึงไม่มีทางเลือกอื่นและทำให้เขาเริ่มจะหมดความอดทน พลังที่ราวกับพายุเข้าโจมตีใส่เฟรอไมและโค่นต้นไม้ที่อยู่รอบตัวเขาลง อย่างไรก็ตามจู่ๆพลังอันรุนแรงนั้นก็สลายไป ขอฉันถามอะไรคุณหน่อยนะคะ โอ้ จะมามีไมตรีอะไรกันตอนนี้ยังไงข้ากับเจ้าต่างถูกกำหนดให้เข่นฆ่ากันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันอีก อย่าพูดอย่างนั้นเลยราชาของฉันต้องการถามอะไรบางอย่างกับคุณค่ะ เขารักษาระยะห่างขณะที่จุดไฟขึ้นมาและหยุดคำพูดเอาไว้ เฟรอไมลอบถอนหายใจและโล่งอกตอนนี้เขาสามารถคิดหาแผนการได้แล้ว ถึงเขาจะคอยยั่วยุศัตรูแต่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาค่อนข้างแย่ เขารู้สึกขอบคุณที่สามารถพักหายใจได้สักที อีกอย่างคือเขาเองก็สนใจเจตนาของอีกฝ่ายเช่นกัน เฟรอไมกำลังคิด เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีต้นกำเนิดคล้ายๆกัน แล้วพวกเขามาจากโลกแบบไหน พวกเขาต่อสู้เพื่ออะไรและมาที่โลกใบนี้ด้วยเป้าหมายอะไรกันแน่ สติปัญญาและความสงสัยของเขาทำให้เขาต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอีกฝ่าย ทำไมพวกคุณถึงโจมตีเราและเมืองมังกรงั้นหรือคะ ไม่ว่ากองทัพจอมมารจะนำความมืดมิดมาสู้โลกใบนี้ขนาดไหน ฉันก็ไม่พบเหตุผลที่จะเข้าโจมตีเราอย่างกระทันหันแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้ยินคำพูดเฟรอไมก็แสดงอารมณ์อื่นที่นอกเหนือไปจากเล่ห์เหลี่ยมและโหดเหี้ยมเป็นครั้งแรก อย่างแรกคือประหลาดใจและอีกอย่างคือการดูถูกอย่างถึงที่สุด อ่ะฮ่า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 เข้าใจแหละเจ้ามันไม่รู้อะไรเลย หรือไม่ก็ราชาของเจ้าปิดบังเอาไว้สินะ จริงๆเลย จุด ขุนเชิดที่น่าสงสาร ทันใดนั้นเฟรอไมก็ทราบว่าเขาได้เปรียบในแง่ของข้อมูล อย่างไรก็ตามความจริงพวกนั้นไม่ส่งผลอะไรกับการต่อสู้ ขอบคุณที่เตือนนะคะแต่ว่าคำพูดพวกนั้นไม่อาจสั่นคลอนความจงรักภักดีของฉันได้หรอกค่ะ ข้ารู้ คำพูดของอิสลาเป็นจริงความจงรักภักดีของเธอไม่มีทางสั่นคลอน และความเชื่อใจของเธอที่มีต่อราชาไม่ทำให้การเคลื่อนไหวของเธอหยุดชะงัก เธอไม่เคยสงสัยในตัวของทาคุโตะและยินดีที่จะสละชีวิตให้หากเธอมีความคิดที่จะต่อต้านเขาจริงๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอกังวล เธอรู้ว่าอีกฝ่ายมีข้อมูลสำคัญบางอย่างที่พวกเขาไม่ทราบ เขารู้เรื่องที่แม้แต่ฝ่าบาทก็ยังไม่รู้ พวกเรายังไม่รู้เหตุผลที่ถูกส่งมายังโลกใบนี้เลย ทำไมพวกเขาถึงรู้เรื่องนั้นได้นะ อีกฝ่ายเองก็ไม่ใช่พวกที่จะคายข้อมูลง่ายๆซะด้วยสิ ค่อนข้างน่าหงุดหงิดซะจริง อิสลาไม่สบอารมณ์ ไม่อาจขอคำแนะนำจากทาคุโตะระหว่างการต่อสู้ได้ ถึงเธอจะมีพลังเหนือกว่าแต่เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เธอจะมองข้ามได้เช่นกัน เสี้ยวขณะที่ลดการป้องกันลงอาจจะทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ พวกเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นยังไง อิสลาเอียงหัวให้กับคำถามของอีกฝ่าย จากนั้นจึงตอบออกมา การใช้ชีวิตของฉันหรอคะ ฉันคืออิสระฮีโร่ของเมนอกรา ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของราชาท่านอิระทาคุโตะไม่มีมากหรือน้อยไปกว่านั้น ฮ่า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 เจ้ามันก็แค่หุ่นเชิดเชิงจองหองความภาคภูมิใจและศรัทธาที่ไร้ค่าพวกนั้น หุ่นเชิดมันก็ตอบได้แค่อย่างเดียวนั่นแหละ อิสลาพยักหน้าให้กับคำพูดเหล่านั้น มันคือข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียวที่ทำให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ แอลมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ ข้าไม่ชอบเอาซะเลย อย่างไรก็ตามคำตอบพวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่เฟรอไมต้องการ ข้ารู้แล้วว่าทำไมเจ้าถึงน่ารำคาญนัก เขากล่าวออกมาอย่างสงบแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าน่ะเป็นอิสระเจ้ารับใช้ราชาด้วยความต้องการของตนเอง ยืนหยัดอยู่ในที่แห่งนั้นด้วยความต้องการของตนเอง เจ้าสามารถทรยศราชานั้นได้แต่ก็ยังเลือกที่จะรับใช้มัน อิสระสัมผัสได้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นความโกรธของเขา อิสลาเคยฟังเนื้อเรื่องของเกม ReveQuest มาจากทาคุโตะแล้ว และเธอพบจุดอ่อนร้ายแรงของเกม RPG วิสิการเรียกว่าเป็นจุดอ่อนมันเกินไป เพราะว่านั่นคือเป้าหมายของเกม RPG มันคือเกมสวมบทบาท รู้สึกยังไงที่ได้เป็นหุ่นเชิด คุณได้รับใช้ใครด้วยความต้องการของตัวเองหรือเปล่าล่ะคะ เป็นครั้งแรกที่อิสระทำการยั่วยุและเย้ยหยันใส่ศัตรู สำหรับฉันนี่ราวกับได้รับพรเลยนะคะแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่โดนบังคับให้เล่นบทบาทโดยไร้ซึ่งอิสระ คุณตุ๊กตาผู้น่ารัก บัดซบ และการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไป ฉากแบบเดิมราวกับเทปที่ถูกเล่นซ้ำกัดกินผืนดินและอีกฝ่ายไปมา รวมไปถึงการปะทะคารมกันด้วย แต่ถ้าข้ากำจัดเจ้าลงที่นี่ข้าก็จะได้รับอิสรภาพ ในที่สุดข้าก็จะเป็นอิสระ เมื่อเห็นดังนั้นอิสระก็ดูถูกอีกฝ่ายด้วยท่าทีเย้ยหยันเป็นครั้งแรก เข้าใจแล้ว นั่นคือเจตนาของคุณสินะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้ทำตัวน่ารักจังเลยนะคะ ไอ้แมลงน่ารำคาญ โดนเผาและหายไปซะเถอะ สถานการณ์กำลังเป็นใจต่ออิสลา ถ้าเป็นทหารทั่วๆไปคงจะรู้สึกเหนือกว่าและลดการป้องกันลงในสถานการณ์แบบนี้ อย่างไรก็ตามในฐานะฮีโร่ที่มีจิตใจแข็งแกร่ง อิสลาไม่ปล่อยให้เกิดความผิดพลาดแบบนั้น ในทางตรงกันข้ามเฟรอไมสับสนและหงุดหงิดกับข้อจำกัดปริศนาที่ผูกมัดศัตรูของเขาไว้ บัดซบ ทำไมถึงไม่ไหม้ทำไมกัน หรือเพราะความเข้ากันได้ที่ต่างกัน เขายิงเวทไฟใส่อิสลาหลายครั้งแล้ว พลังของมันรุนแรงมากจนแม้แต่ชุดเกราะที่ทนไฟยังละลายได้ในพริบตา อีกอย่างคู่ต่อสู้ของเขาเป็นแมลงถึงแม้ว่ารูปร่างจะอยู่เหนือแมลงทั่วไป มันก็ยังเป็นเผ่าแมลงและปกติมอนสเตอร์ประเภทแมลงแบบนี้มักจะแพ้ไฟ เพลิงของเฟรอไมไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังของอิสลาได้ วิสเห็นได้ชัดเลยว่าผิวหนังของเธอได้รับการโจมตีเข้าเต็มๆเพราะมันกลายเป็นรอยไหม้สีดำ อย่างไรก็ตามความเสียหายที่ทำได้น้อยยกว่าที่เขาคิดไว้ เป็นไปไม่ได้ เพราะค่าความสามารถต่างกันงั้นหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่แล้ว ตามการคาดเดาที่เกิดขึ้นในหัวของเฟรอไมเพียงแต่เขาไม่อยากจะเชื่อมันเท่านั้น โชคไม่ดีที่การคาดคะเนนั้นถูกต้อง โดยปกติแล้วในโลกของ ReveQuest ตัวละครแต่ละตัวจะมีจุดอ่อนเป็นของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น อ่อนแอต่อธาตุไฟ และอ่อนแอต่อการโจมตีทางกายภาพ นั่นคือข้อจำกัดของระบบและที่จริงแล้วเฟรอไมเองก็มีจุดอ่อนอย่าง อ่อนแอต่อธาตุน้ำ และอ่อนแอต่อน้ำแข็ง หากเป็นในโลก Eternal Nation จุดอ่อนจะมอบความเสียหายเพิ่มเติมให้แก่การโจมตี อย่างเช่น ยูนิตจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 10%ให้แก่ยูนิตประเภทน้ำแข็ง เวทมนต์นี้จะเพิ่มประสิทธิผลขึ้น 1.5 เท่าเมื่อใช้กับยูนิตที่มีคุณสมบัติชั่วร้าย และอื่นๆ ดังนั้นภายใน Eternal Nation จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับจุดอ่อนมากนัก เพราะ skill ของมันค่อนข้างซับซ้อนและมีจำนวนมหาศาล มันไม่มีอะไรอย่าง ไม่สำคัญว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้ารู้จุดอ่อนของมันก็สามารถเอาชนะได้ อยู่ใน Eternal Nation ยูนิตที่แข็งแกร่งก็คือแข็งแกร่ง มันไม่มีอะไรที่สะดวกสบายอย่างจุดอ่อน หรือกลยุทธ์ที่ใช้ได้ผล ตัวตนที่ไร้คู่ต่อกรเพราะมีพลังเหนือกว่าอย่างท่วมท้น ถ้าเขาอยากจะเอาชนะความแตกต่างนั้น เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่า หรือใช้กลยุทธ์เพื่อตัดกำลังของอีกฝ่ายลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งคู่ห่างชั้นกันไปไกลลิบหากมองเพียงแอลวบแรกก็ดูเหมือนจะมีความเข้ากันได้ยากที่สุด และในกฎของพวกเขา ผู้แข็งแกร่งมีพลังอันชอบธรรมในการบีบบังคับ ผู้ที่อ่อนแอ ชิ อัญเชิญเพิ่มเติม ออกมานี่ซะ ปีศาจปรากฏตัวขึ้น ยังไม่พอ พวกแกจงมาช่วยข้าเดี๋ยวนี้จัดแถว โจมตีจนกว่าศัตรูจะถูกกำจัด เหล่ามอนสเตอร์ที่ถูกเขาอัญเชิญออกมาต่างร่วมกันโจมตีอิสระจากอีกฝั่ง แต่แน่นอนว่าอิสระทำการรับมือและจับพวกมันกินเหมือนเดิม พวกมันรวมเป็นหนึ่งเดียวอยู่ภายในท้องของเธอ ในขณะเดียวกันแขนข้างที่โดนเวทไฟเผาก็ฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว มันคือความสามารถในการฟื้นฟูที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ตราบใดที่เธอยังมี skill นี้ไม่สำคัญหรอกว่าเฟรอไมจะปลดปล่อยเพลิงที่รุนแรงอีกกี่ครั้ง เขาก็ไม่สามารถสังหารเธอได้อยู่ดี เขามีความหวังเล็กน้อยว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปเมื่อคู่ต่อสู้ของเขากินจนเต็มท้อง อย่างไรก็ตามมันไม่เกิดขึ้นเพราะความสามารถของอิสลาไม่มีขีดจำกัด ตอนนี้เฟรอไมหมดไพ่ในมือแล้ว ในการต่อสู้เฟรอไมมักจะเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยพลังที่เหนือกว่าของเขา เขาไม่มีท่าพิเศษอย่างไอร็อกราชาสวรรค์แห่งน้ำแข็งผู้นั้น การวางแผนเพื่อทำให้ศัตรูเสียเปรียบคือความสามารถพิเศษของเขา และเป็นนวิธีที่เขาใช้ทำเรื่องต่างๆ แน่นอนเขามีสถานะค่อนข้างสูงในสี่ราชาสวรรค์และความสามารถของเขาก็เช่นเดียวกัน เรื่องจะต่างออกไปถ้าคู่ต่อสู้ของเขาคืออาโทวอ เธอไม่มี skill ฟื้นฟูและเมื่อเป็นเรื่องของทาคุโตะเธอค่อนข้างที่จะโดนยั่วยุได้ง่าย การต่อสู้อาจจะกินกันไม่ลงก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามไม่ได้ต่อสู้กับอาโทวอแห่งโคลนเลน แต่เป็นฮีโร่ที่ชื่ออิสลาราชินีแห่งแมลงทั้งปวง สุดท้ายคู่ต่อสู้นั้นเลวร้ายเกินไป มันมีพลังเหนือกว่าอย่างท่วมท้น รู้ไหมว่าทำไมฉันอิสลาคนนี้ถึงถูกเรียกว่าฮีโร่ผู้ปกป้อง เฟรอมายื่นฝ่ามือออกมาและปล่อยเวทระเบิดใส่ใบหน้าที่พูดออกมาอย่างมีความสุขนั้น แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเขาได้ตระหนักว่ามานาของเขา ได้หมดลงอย่างสมบูรณ์ พลังป้องกันได้รับการฟื้นฟูด้วยนักล่าและกองทัพก็เสริมด้วยแมลงเด็กถึงครั้งนี้ฉันจะทำไม่ทันก็เถอะ แต่ฉันยังสามารถสร้างกับดักเพื่อใช้ป้องกันได้ และยิ่งฉันจัดการศัตรูได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไปแต้มประสบการณ์ที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ในสงครามปกติต้องใช้กำลังพลที่เหนือกว่าถึง3เท่าเพื่อยึดเมือง แต่ถ้าจะจัดการกับฉันแล้วก็ ต้องเอาทหารมาอย่างน้อย5เท่าเลยค่ะ วินาทีนั้นความพ่ายแพ้ของเฟรอไมก็ได้รับการตัดสิน ค่ะ ดูเจ้าจะมีความสุขเหลือเกินนะ คิดว่าเจ้าชนะแล้วอย่างนั้นหรือ บางทีมานาที่ลดลงอาจจะส่งผลต่อกำลังใจของเฟรอไมด้วย เฟรอไมองอาจมีท่าทีอ่อนแอและสับสน ซึ่งแตกต่างจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง อิสลายังคงเห็นประกายแสงในดวงตาคู่นั้น อิสลาจึงเอ่ยบางอย่างด้วยรอยยิ้มที่น่าสยดสยอง ซึ่งทำให้คนที่เห็นจะต้องสงสัยว่าแมลงจะแสดงสีหน้าแบบนี้หรือเมื่อมันเยาะเย้ยอีกฝ่ายหรือเปล่า กษัตริย์แห่งเมนอกราสามารถมองเห็นเขตแดนทั้งหมดได้ นั่นหมายความว่าตั้งแต่วินาทีที่คุณก้าวเข้ามาในดินแดนต้องสาปแห่งนี้ ทุกการเคลื่อนไหวล้วนเต้นอยู่บนฝ่ามือของฝ่าบาทยังไงล่ะคะ ดวงตาของเฟรอไมเบิกกว้างอย่างตกตะลึง อิสลาที่เห็นท่าทีนั้นทำการพยักหน้าอย่างมีความสุข ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นการลอบโจมตีสร้างความเสียหายหรือสอดแนมต่างทั้งหมดนั้นไร้ความหมายเมื่ออยู่ในเมนอกราแห่งนี้แม้แต่กิจกรรมยามราตรีต่างๆฝ่าบาทก็รับรู้ได้ทั้งหมดดูจากการเคลื่อนไหวแล้วเหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะลักพาตัวคนสำคัญของอาณาจักรแห่งนี้สินะคะ แม่งไอ้แมลงสวรรค์นี่ขอบคุณในความเหนื่อยยากนะคะพวกมันช่างอร่อยและทำให้ลูกๆของฉันอิ่มท้องกันเชียวล่ะ จากประโยคเหล่านั้นเฟรอไมรู้ทันทีว่าแผนที่เขาวางเอาไว้ถูกรู้มาตั้งแต่แรกแล้ว เธอเปิดเผยเรื่องพวกนี้ออกมาเพื่อที่จะเยาะเย้ยเขา เฟรอไมกัดฟันแน่นด้วยความสามารถในการอัญเชิญของเขา เขาได้อัญเชิญมอนสเตอร์ระดับสูงออกมาเพื่อโจมตีและแทรกซึมเข้าไปในเมือง แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะถูกจับได้ตั้งแต่แรกแบบนี้ ถึงแม้อีกฝ่ายจะเป็นฮีโร่ไม่สิเพราะอีกฝ่ายเป็นฮีโร่การป้องกันเมืองจึงสำคัญมาก เขามั่นใจว่าเมื่อข่าวเรื่องเมืองถูกโจมตีแพร่ออกไป มันจะดึงดูดความสนใจและทำให้เธอเสียสมาธิจนก่อให้เกิดช่องว่างระหว่างการต่อสู้ แน่นอนต่อให้อีกฝ่ายจะปกป้องเมืองอย่างแข็งขัน เหล่าลูกน้องของเขาก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับเมืองและผู้อยู่อาศัยได้ จากการสนทนากันระหว่างการต่อสู้ เฟรอไมพบว่าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งตนนี้มาจากอาณาจักรที่ชื่อเมนอกรา เขาจึงวางแผนที่จะลดทอนพลังของเธอทางอ้อม แต่แผนทั้งหมดนั้นช่างสูญเปล่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าผู้นำของศัตรูก็คืออาณาจักร ผู้นำของศัตรูมีความสามารถในการมองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอาณาจักร และสามารถออกคำสั่งให้ลูกน้องได้โดยตรง จากการต่อสู้ก่อนหน้านี้อิสลาบอกว่าความสามารถในการอัญเชิญของเฟรอไมนั้นค่อนข้างน่าอิจฉา แต่ไม่ใช่ว่าความสามารถของผู้นำเมนอกราโกงยิ่งกว่าอีกไง นี่คือความแตกต่างระหว่างเกม RPG และเกมจำลองสถานการณ์เกมจำลองสถานการณ์สามารถสั่งการ unit ได้ทุกตัว ขณะที่เกม RPG จะดำเนินไปตามเรื่องราวที่กำหนดไว้ เฟรอไมหายใจเสียงดังมานาของเขาหมดและตัวเขาเองก็บาดเจ็บ เขาปลดปล่อยเวทมนต์อันทรงพลังและต่อสู้อย่างยากลำบาก เฟรอไมพยายามหลบหนีแต่พลังที่มองไม่เห็นทำให้เขาล้มลง ในเบรฟเควสคุณไม่สามารถหลบหนีจากบอสได้ และตัวบอสเองก็ไม่สามารถหลบหนีได้เช่นกัน การต่อสู้มาถึงบทสรุป ผู้แพ้คือหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์แห่งเบรฟเควสปีศาจเพลิงเฟรอไม ผู้ชนะคือฮีโร่แห่งเมนอกรา อิสลาราชินีแห่งแมลงทั้งปวง ผู้ชนะจะได้ทุกสิ่งและผู้แพ้จะสูญเสียทุกอย่าง นี่คือข้อความจากราชาของฉันท่านอิระ ทาคุโตะ ราวกับสุภาพสตรีที่ย่อตัวและจับติดกระโปรงขึ้น เธอยกแขนเคียวขนาดใหญ่ทั้งสองข้างอย่างสง่างาม ท่านกล่าวว่าแผนไม่เลวเลยแค่อ่อนแอไปหน่อย คุก 555 แบบนี้นี่เอง เขาต้องการอิสระ เฟรอไมรู้ตัวดีว่าเขาตกอยู่ในกระแสขนาดใหญ่ ก่อนที่จะมายังโลกใบนี้เมื่อเขาได้รับการบอกเล่าเกี่ยวกับความจริงของโลกในพื้นที่ลึกลับนั้น เป็นครั้งแรกที่เขาค้นพบเหตุผลสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต และชะตากรรมที่ถูกจัดวางไว้อย่างไม่อาจหลุดพ้น เขาเชื่อว่าถ้าเขาสามารถครอบครองโลกที่อยู่ตรงหน้าได้ มันจะกลายเป็นความจริง ถ้าเขาทำลายอาณาจักรเมนอกราที่ไม่รู้จักนี้ได้ หากเขาสามารถทำลายโลกใบหนึ่งได้ มันสัญญาว่าสิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง อย่างไรก็ตามความปรารถนานั้นไม่มีทางเป็นจริง เขาได้สูญเสียโอกาสนั้นไปตลอดกาล เข้าใจแล้วค่ะ เขายิ้มออกมา ด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกสดชื่นขึ้น เมื่อเขายอมรับชะตากรรมที่ว่าตนเองเป็นเพียงหุ่นเชิด เขาก็รู้สึกโง่เขลาที่ก่อนหน้านี้ทำตัวดื้อรั้นและมองหาอิสรภาพ ไม่สำคัญว่าเขาจะไปที่ไหนเขาคือสี่ราชาสวรรค์ผู้เป็นปรปักษ์ต่อฮีโร่ เขาคือเฟรอไมจอมเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยม ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น ถ้างั้นก็มาทำหน้าที่นั้นกัน มาเล่นกันให้ถึงที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ เช่นนั้นช่วยส่งต่อข้อความของข้าให้ท่านอิระ ทาคุโตะอะไรนั่นหน่อย คืออะไรหรือ เคียวขนาดยักษ์อยู่เหนือหัว เขามีบาดแผลเต็มตัวจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบการโจมตีที่แทบจะมองไม่เห็นนั้น อย่างไรก็ตามเฟรอไมที่เหลือลมหายใจเฮือกสุดท้าย เขาตะโกนออกมาเสียงดังราวกับเป็นการประกาศกร้าวต่อโลกใบนี้ ไปตายซะ เคียวนั้นสับลงมาจากซ้ายและขวา ร่างของเฟรอไมถูกแบ่งออกเป็นบนและล่าง ปีศาจเพลิงเฟรอไมถูกกำจัด ฟู ไม่มีใครตอบรับเสียงของอิสลา พื้นที่บริเวณนั้นเงียบสงบราวกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้น ผืนดินรอบๆแตกกระจายและกองซากศพที่กระจัดกระจายไปทั่วเป็นหลักฐานว่าการต่อสู้นั้นรุนแรงแค่ไหน เมื่อตรวจสอบรอบๆอิสลาทำการยืนยันว่าทุกอย่างจบลงแล้ว จากนั้นเธอก็ตกอยู่ในความเงียบ ถึงการป้องกันเสร็จสิ้นช่างน่าเจ็บปวดที่เสียแมลงเด็กไป แต่ด้วยสิ่งนี้เลเวลของฉันจะเพิ่มขึ้นอีกฉันคิดว่าในอนาคตน่าจะสามารถใช้ skill ได้มากกว่านี้ ราบรื่นจังเลยนะแต่ก็ทำเรื่องเลวร้ายกับเด็กๆลงไปแล้วสินะคะ ตัวฉัน มันเจ็บปวดเล็กน้อยเมื่อคิดถึงความเสียหายและแมลงที่ตายไป แต่ผลลัพธ์ขององค์การรับมือกับการโจมตีออกมาสมบูรณ์แบบ พื้นดินที่เสียหายสามารถซ่อมแซมได้ แมลงที่ตายไปก็สามารถให้กำเนิดใหม่ได้เท่าที่ต้องการ และอิสระเองก็มีเลเวลเพิ่มขึ้นจากการต่อสู้นี้ ประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากการต่อสู้นี้เป็นผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ อิสลาคิดถึงความสามารถใหม่ที่ได้จากการ level up ไม่เหมือนกับอาโทวอที่สามารถชิง skill ของคู่ต่อสู้ได้ฮีโร่ตนอื่นๆอย่างอิสลาจะได้รับ skill ใหม่จากการเพิ่มเลเวล เธอสามารถเรียนรู้ skill อย่างระยะฟักตัว วางกับดัก และสืบทอดบัลลังก์เพื่อช่วยในการเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เมื่อคิดแบบนั้นแล้วอิสลาจึงตั้งสมาธิเพื่อติดต่อกับทาคุโตะทันที ไม่ว่ายังไงจะเป็นการดีที่สุดหากปรึกษากับนายท่านของเธอก่อน การต่อสู้จบลงแล้วไม่จำเป็นต้องระวังเป็นพิเศษ ไม่มีสัญญาณของศัตรูอยู่รอบๆดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเธอจะผ่อนคลายสักหน่อย เธอเพิ่งรับส่งต่อข้อความจากทาคุโตะให้เฟรอไมก่อนหน้านี้ จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการติดต่อกลับทันที นั่นคือสิ่งที่เธอคิด แต่ว่าเธอลืมไป ไม่เพียงอิสลาทาคุโตะเองก็ลืมเกี่ยวกับการคำอธิบายของเฟรอไมกฎของเกม RPG ฝ่าบาทได้ยินไหมคะ ทุกอย่างจบลงแล้วฉันอยากจะปรึกษาอะไรบางอย่างด้วยค่ะ เลเวลของฉันเพิ่มขึ้นจากการต่อสู้ ฉันจึงอยากถามว่าควรจะเลือก skill ไหนดี อิสลาติดต่อกับทาคุโตะด้วยเทเลพาธี ด้วยความยินดีที่นำชัยชนะมาให้แก่เจ้านายของเธอ และคาดหวังว่าจะได้รับคำชม ฝ่าบาทได้ยินไหมคะ ฝ่าบาท เกิดอะไร เท่ากับข้อความเท่ากับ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  การสื่อสารขัดข้อง อีเวนต์ปัจจุบันยังดำเนินอยู่ ไม่สามารถใช้งานคำสั่งเพื่อสนทนา คุณไม่สามารถใช้กระดานสนทนาได้ ปีศาจเพลิงเฟรอไมศัตรูซึ่งเป็นที่รู้จักดีในหมู่ผู้เล่นของ Red Quest ชื่อของมันมักจะผุดขึ้นมาเมื่อพูดถึงเกมนี้ ที่จริงจากการสำรวจของผู้พัฒนาพบว่ามันได้รับการจัดอันดับให้เป็นศัตรูที่ถูกเกลียดชังมากที่สุด ง่ายๆเลยก็เพราะ ด้วยฝีมือของมันที่ทำให้สหายคนสำคัญของผู้กล้าเสียชีวิต ความผิดพลาดร้ายแรง ถึงเวลาที่ต้องชดใช้ให้กับความเย่อหยิ่งและมองโลกในแง่ดีนั้น ราคาของความเชื่ออันมืดบอดต่อกฎเกณฑ์ที่พวกเขารู้จักจะได้รับการชำระณที่แห่งนี้ โชคชะตาเริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว ความสิ้นหวังซึ่งไม่อาจต้านทานกำลังคืบคลานเข้ามาเบื้องหลัง เท่ากับสารานุกรมเท่ากับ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  เฟรอไมพลังชีวิต 4,200 มานา 16,000 พลังโจมตี 22 พลังป้องกัน 30 พลังเวท 55 ความเร็ว 24 ปีศาจผู้เล่ห์เหลี่ยมและโหดเหี้ยม เขาทำลายเมืองไปมากมาย จงพึงระวังและอย่าลดการป้องกันลง เท่ากับข้อความเท่ากับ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  มากกว่าข้อผิดพลาดหมายเลข 008 ข้อมูลไม่ปกติ มากกว่าข้อมูลโปรไฟล์นอกเหนือรูปแบบ